สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไก่ทอด KFC กันนะคะ เออ อร่อยแน่นอนนะคะ สูตรนี้คือเด็กๆชอบกินมากเลยค่ะ ไปดูกันเลยจ้าว่าวิธีการทำทำยังไงนะคะ
เราจะมาทำ ไก่ทอด KFC นะ ของที่ต้องเตรียมก็แป้งทอดกรอบ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะรสดี ปรุงรสนะฮะ รสชาติแล้วแต่แล้วแต่ชอบครับ ไก่ถ้าเราอยากให้มันสุกข้างในด้วยเราเอาไปเวฟ เอาไปเวฟก่อน เวฟก่อนเล็กน้อย วันนี้จะมาทำไก่ ทอด KFC นะฮะ มีแป้งทอดกรอบเอายี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะแล้วก็ ปรุงรสด้วยรสดี สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำมันทอดเปิดไฟเปิดไฟกลางนะฮะเวลาทอดเปิดไฟกลาง กลาง โทนไปทาง ไฟเบานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวแป้งมันจะ มันจะไหม้ก่อนไก่จะสุก มันมีน่องไก่ ผมจะไปเวฟก่อน สักสามนาทีนะให้มันให้มันข้างในมันสุกหน่อยเพราะว่าเวลาทอดปุ๊บเนี่ย แป้งมันจะมันจะสุกก่อนข้างใน อันนี้คือ แล้วก็น้ำเย็นนะ น้ำเย็น สูตรลับมันอยู่ตรงที่ว่า เนี่ยแหละฮะตอนตอน ตอนชุบแป้งเนี่ยแหละ เราน้ำเย็น วิธีชุบ อันนี้ก็ คนให้ให้รสดีมันเข้ากับแป้งหน่อย ชุบแป้ง ชุบแป้งนะครับ ชุบแป้งให้ทั่วแล้วก็ จุ่มน้ำเย็น จุ่มน้ำเย็นนะฮะ เนี่ยแหละเคล็ดลับที่มันจะเป็นกรอบเหมือนเหมือนไก่ นะฮะ KFC แล้วก็มาชุบแป้งอีกรอบนึง ชุบแป้งให้ทั่วนะฮะ ชุบไปแล้วก็ จุ่มน้ำ สักสามรอบสี่รอบครับจุ่มจุ่มน้ำให้มัน ให้ทั่วนะฮะ เราไม่ต้องไปเสียดายแป้งที่มันอยู่ในน้ำนะฮะเพราะเดี๋ยวเราจะ เก็บไว้ ทอดพวกผักได้ไหม จุ่มไปหลายๆรอบครับ นี่แหละ ยิ่งยิ่งหลายรอบยิ่งดี มันก็จะกรอบ โอเค โอเค เนี่ยฮะทำอย่างเงี้ยฮะ สามรอบสี่รอบจนแบบ รู้สึกได้เองว่าเอ้ยแป้งมันหนา แป้งก็ อ่ายี่ห้ออะไรก็ได้ จุ่มไป สามรอบสี่รอบ จุ่มไป กรอบ นี่นะ จุ่มไปชุบไปจุ่มไปชุบไปเนี่ยนะฮะ จุ่มไปชุบไป โอเค น้ำมันก็น่าจะ พอได้ หนาๆอย่างเงี้ยเลย นี่แหละครับ โอเค เหมือนเดิมครับ จุ่ม ใช้ไฟเบานะฮะ จุ่มน้ำ อันเตรียมไว้ จุ่มแป้ง ทำอย่างเงี้ยครับสามสี่รอบห้ารอบหกรอบ ยิ่งหนาก็ยิ่งอร่อยครับ ถ้ามีพวกผงปาปริก้า ผงกระเทียม อะไรอย่างเงี้ยก็ ผสมลงไปในแป้ง น้ำ โอเค คลุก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 ไว้ นี่แหละ นี่เราไม่ต้องไปกลับมันนะฮะ ให้เราให้มันให้มันเหลืองไปทีละแถบทีละแถบไปเลยฮะ โอเค จุ่มน้ำ โอเค จุ่มแป้งเนี่ยแหละ เคล็ดลับทำให้แป้งมันกรอบ ตรงนี้นะฮะ โอเค โอเค ตามนี้นะฮะ
หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ลืมถ่ายตอนกินเลยนะคะ แต่รับรองว่าเด็กๆชอบแน่นอนนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ